ออกมาเร็ว ออกมาได้แล้ว มามีตังค์นะครับ วันนี้นะครับ มีของขวัญให้มีตังค์เลือกนะครับ เอาอันเดียวพอ อันเดียวพอลูก อันเดียวพอ
ค่ะ
อันเดียวพอ อย่าเปิด อันเดียวพอ หยิบมาให้พ่อ เอานั้นใช่ไหม เอานั้นนะ มีตังค์เอานั้นนะ อันนั้นนะ มีตังค์เลือกแล้วนะ เอาเปิดได้อะไร เปิดเลยว่าได้อะไร มีตังค์เลือกแล้วนะ ห้ามเอาคืนนะ เปิด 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 อ้าว มีตังค์ได้ cotton bud นะครับ เอาไว้แคะหูนะครับ อ๋อ นะครับ นั่นนะครับ แล้วอย่างอื่นมีอะไรบ้าง เปิดดูสิ อันนี้คือของมีตังค์นะ อันอื่นไม่ได้นะ อันอื่นคือไม่ได้นะ ดูสิ มีอะไรบ้าง ดูสิ นี่คือที่อดนะ นี่คือที่หนูอดนะ โอ้ย หนูไม่ได้ ปิดไว้ ปิดไว้เลย ไม่ใช่ เออ เปิดอีก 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 เปิด เปิดเลย นั่นหนูก็ไม่ได้นะ ไม่ได้ เก็บไว้ เก็บไว้ ไม่ใช่ของหนู เก็บไว้เลย ปิด เปิดดูเฉยๆ เพราะหนูเลือกไปแล้ว หนูเลือก cotton bud ไปแล้ว ไม่ใช่ อันนั้นไม่ใช่ของหนู ไม่ได้
ปิดไว้ให้ดี
อ๋อ ปิดไว้ให้ดี ปิดไว้ให้ดี
จะปิดได้ จะรู้นะ ใครมีไหม
นั่น คือหนูไม่ได้เลย หนูได้ cotton bud นะ